เทอร์โบเสีย 69,000 ศูนย์บริการเปลี่ยนหมดเลยเรามีสิทธิ์เลือกหรือเปล่าเป็นเหล็กอย่างเงี้ยมันไม่ได้เสื่อมอะไรนะ สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต้อมคนบ่อยางคอนเทนต์ที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเติมเข้ามาเพราะในช่องของน้าต้อมคนบ่อยางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจก็คลิป Storytelling ต่างๆนะครับคลิปเล่าเรื่องต่างๆแต่วันนี้จะมาแหวกแนวนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นคลิปที่ให้ประโยชน์กับผู้คนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์อันนี้เป็นความชื่นชอบความรู้ส่วนตัวจากตัวเองที่มีประสบการณ์ทางด้านขับรถยนต์มากว่า30 ปีศึกษาในอุตสาหกรรมยานยนต์มาในแง่ของผู้บริโภคที่ใช้รถยนต์คันหนึ่งวันนี้สิ่งที่จะนำมาเสนอก็คือเป็นเรื่องของผู้บริโภครถยนต์พอเราซื้อมา1คันเนี่ยส่วนสำคัญเลยของรถยนต์เนี่ยในอุตสาหกรรมเครื่องยนต์สันดาปนะครับเครื่องยนต์สันดาปก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบที่ใช้น้ำมันแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องยนต์สันดาปเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอุตสาหกรรมยานยนต์ที่อยู่ในอุตสาหกรรมไฟฟ้าตอนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงมากเลยของอุตสาหกรรมยานยนต์พูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากเลยของเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยที่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าค่าซ่อมบำรุงรักษา แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะสูงมากเลยนะครับสำหรับผู้บริโภคและผู้บริโภคก็บางคนเข้ามาใหม่ๆปั๊บยังอยู่ในประกันอยู่ประกันของส่วนลดประกันเครื่องยนต์ต่างๆเราก็เลือกใช้ศูนย์บริการถูกไหมครับความรู้สึกครับของคนทั่วไปเนี่ยศูนย์บริการตามยี่ห้อต่างๆเนี่ยเขามักจะมีราคาที่สูงขึ้นจริงๆมันไม่ได้สูงไปกว่าตอนที่เขาประกันหรอกแต่ว่าในส่วนของประกันปั๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าบริการที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของอะไหล่ต่างๆมาตรฐานของอะไหล่โอเคเราโอเคนะครับในส่วนมาตรฐานของอะไหล่เนี่ยแต่มาตรฐานของช่างซ่อมพิจารณาในการซ่อมนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนอะไหล่นู่นนี่นั่นต่างๆบางอะไหล่บางตัวที่มันเป็นองค์ประกอบของอะไหล่ที่เสื่อมชำรุดแต่ที่ว่ามันยังไม่ได้เสียหายหรือมันยังไม่ได้ชำรุดเขาเปลี่ยนไปด้วยทั้งมันสามารถใช้ต่อได้นะครับในแง่ของแนวคิดว่าจะประหยัดเงินให้กับผู้ใช้รถบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับอู่เนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยได้อย่างเช่นวันนี้เนี่ยรถยนต์คันนี้ครับส่วนที่ชำรุดไปก็คือในส่วนของเทอร์โบซึ่งเป็นองค์ประกอบที่อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เทอร์โบชำรุดก็คันนี้เป็นรถของทางราชการซึ่งผมเองก็มีอาชีพขับรถของทางราชการอยู่ด้วยนะครับแล้วก็นำไปซ่อมก็ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในส่วนของเทอร์โบตัวนี้นะครับที่เสียเนี่ยทางศูนย์บริการเขาก็เปลี่ยนหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของ accessory ท่อเทออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 69,000 ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใช้รถเราเป็นเจ้าของรถเองใจหายพอสมควรใจหายพอสมควรอันนี้รถของทางราชการจริงๆอ่ะเราก็จำเป็นจะต้องประหยัดให้พอเรานำรถเข้าสู่ศูนย์บริการซึ่งเป็นนโยบายของทางราชการอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาตั้งงบไปนะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ผ่านกระบวนการอะไรต่างๆตอนนี้รถซ่อมมาเรียบร้อยแล้วผ่านกระบวนการการซ่อมอย่างถูกต้องผมมาพูดในแง่ของถ้าเกิดว่าเป็นรถส่วนตัวเราเราก็ใจหายพอสมควรจริงไหมทีนี้เราไปดูในส่วนของอะไรกันอันนี้ก็เทอร์โบนะครับก็มีการเปลี่ยนไปยกลูกอย่างนี้โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของเทอร์โบรู้สึกยกลูกอย่างนี้ของนิสสันนะครับของนิสสันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทเดี๋ยวให้ทุกท่านดูบิล 69,000 ส่วนของเทอร์โบเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทส่วนที่ผมพูดถึงก็คือว่าในองค์ประกอบต่างๆที่ทำการเปลี่ยนเนี่ยโอเคแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกท่อยางอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสเสื่อมไง แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือไอ้พวกท่อพวกเนี้ยก็เปลี่ยนให้เราหมดเลยนะท่อเหล็กทั้งที่ไม่ได้มีการเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับไม่ได้มีการเสื่อมอะไรต่างๆโอเคในพวกซีลพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วไอ้ท่อยางพวกเนี้ยโอเคแน่นอนแต่บางทีเราก็อาจจะเลือกได้ถ้าเกิดเราไปซ่อมอู่เนาะแต่พวกเนี้ยนี่พวกนี้โอเคอันนี้ผมก็ให้ดูนะครับเป็นคร่าวๆนะให้ทุกท่านเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรามีสิทธิ์เลือกหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเป็นเหล็กอย่างเงี้ยมันไม่ได้เสื่อมอะไรนะอะไรมันก็มีอยู่2ส่วนนะครับก็คือเราพูดกันในแง่ของผู้บริโภคแล้วกันนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ใช่ไหมครับเลือกเปลี่ยนได้ระหว่างอะไรที่มันเสื่อมจริงๆอ่ะกับอะไรที่มันไม่ได้เสื่อมในเมื่ออะไรที่มันมีที่อะไรที่มันไม่ได้เสื่อมเนี่ยถ้าเกิดเราไปซ่อมที่อู่เขาก็จะประหยัดเงินให้เราไงแต่เวลาเราไปซ่อมที่ศูนย์เนี่ยท่านเชื่อไหมครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปติดต่อศูนย์จะมีพนักงานรับรถเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้หรืออาจจะมีความรู้แต่เป็นความรู้แค่เพียงเบื้องต้นเท่านั้นเองที่เขาเนี่ยมาพูดคุยกับเราเราไม่ได้เจอกับช่างเรื่องของการต่อรองชิ้นส่วนตรงนี้นะครับเปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนได้ไหมเพื่อเป็นการประหยัดเงินของเรามันไม่มีเขาเปลี่ยนให้เรายกชุดเลยผมดูเห็นรายการโอเคมีรายการให้เรามาดูแต่บางครั้งเนี่ยภาษาที่เขาใช้มันเป็นภาษาช่างเราก็ไม่ได้ดูทั้งหมดอ้าวอย่างเช่นเขาบอกว่าเสียอย่างเงี้ยในองค์ประกอบต่างๆที่เขาใช้เป็นภาษาช่างเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้จริงไหมเราก็ไม่ได้รู้ด้วยเลยว่าท่อเหล็กนู่นนี่นั่นต่างๆแต่พอถอดออกมาปั๊บไอ้นู่นก็เปลี่ยนไอ้นี่ก็เปลี่ยนไอ้นั่นก็เปลี่ยนนี่คือเป็นความเชื่อของคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของเครื่องยนต์สันดาปผมเชื่อว่าวันนี้ทางผู้บริหารต่างๆนะครับคลิปนี้อาจจะแชร์ไปให้กับผู้บริหารได้รับทราบนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกในอุตสาหกรรมเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านยังใช้ความคิดเดิมๆไอ้นู่นก็จะขายไอ้นี่ก็จะขายอย่างเช่นแค่เพียงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวท่านเชื่อไหมครับมันมีองค์ประกอบที่นอกเหนือจากน้ำมันเครื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำมันล้างเครื่องน้ำมันล้างหัวฉีดอะไรต่างๆเนี่ยเสนอมานะครับเยอะแยะหมดเลยแล้วไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งเนี่ยนะครับโอ้4-5,000 เหมือนกันถ้าเกิดว่าไปเปลี่ยนที่ศูนย์แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนที่อู่เห็นไหมครับโอเคแน่นอนล่ะถ้าเกิดมันถูกลงอ่ะเราเองในแง่ผู้บริโภคก็อยากใช้บริการที่ศูนย์ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรต่างๆมันได้มาตรฐานกว่าแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอู่ก็มาตรฐานก็มีเยอะแยะแต่เพียงแต่ว่าที่ศูนย์เนี่ยเขาจะเก็บประวัติให้กับเราไงวันนี้ที่ศูนย์เองเนี่ยเขาพยายามที่จะขายเพราะเขาเลี้ยงพนักงานเยอะไงผมเองก็ได้มีการสอบถามไปยังน้องคนรับรถเขาบอกว่าเนี่ยพี่มันเป็นนโยบายของศูนย์เขาไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างแม้กระทั่งว่าไอตัวในส่วนของอะไหล่เดี๋ยวผมให้ดูเข็มขัดต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็สามารถที่จะใช้ได้ไงแคมรัดท่อถ้าลองดูนี่น็อตพวกนี้เสื่อมอะไรครับเนี่ยน็อตพวกนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งมันต้องเปลี่ยนทุกครั้งเลยเนี่ยน็อตพวกนี้มันเสื่อมอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้เสื่อมอะไรมันเป็นเหล็กถูกไหมโอเคแล้วก็ยังมีเข็มรัดท่อต่างๆอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับที่เขานำมาเปลี่ยนให้เราก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะช่วยแชร์กันบอกต่อกันเพื่อไปให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็ต้องลองมาดูนิดนึงนะครับในเรื่องของการตั้งราคาของศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆอู่เนี่ยบางครั้งเราเสียเล็กน้อยเนี่ยเรายังสามารถที่จะไปขอช่วยหรือไปให้เขาช่วยดูได้ไม่ได้คิดตังค์นะแต่ศูนย์บริการต่างๆเนี่ยเราไปขอช่วยเขาไม่ได้เลยนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาคิดตังค์เราทั้งหมดเลยแม้เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาซ่อมพอหมดระยะประกันเนี่ยเชื่อไหมครับเขาคิดเราเป็นชั่วโมงอ่ะเราก็ต้องยอมรับในส่วนของเขาเป็นธุรกิจไงเขามีค่าใช้จ่ายแต่ว่าในแง่ของผู้บริโภคเขาต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้คนนะครับโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้อยากฝากบอกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยของเครื่องยนต์สันดาปเปลี่ยนไปเยอะเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพอยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาแบบ 100% ท่านเชื่อไหมครับอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้มันน้อยลงมากแล้วการบริการต่างๆเนี่ยมันถูกลงมากเลยอ่ะแล้วท่านจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากถึงนะครับศูนย์บริการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยแชร์คลิปนี้กันออกไปนะครับสำหรับท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยครับขอบคุณครับ